ก็แกล้งปิดหูปิดตาทุกที บ่อยากเสี
ชอบเพลงนี้มากเลยไม่รู้เป็นไร
ยใจ เกิดเป็นผู้หญิง กันบ่ฮักไผจริงบ่ได้กันยอมทนฟังอายตัวใจ
ก็ คนเปิดเพลงฟังไง
ตลอดเวลา เสียตัวแลกใจ
โอ้โห
แลกกับใจ
ตามืดมาคนแรกเลย
ที่ตัว ของอายเปิดตัวน้องยอมถอย
สวัสดีค่ะพี่ลินแล้วก็พี่น้ำด้วยนะคะ
ความหมายเลยบอกคนดี ที่ยอมอายนั้น
มากินลูกชิ้นถามว่านาทีเร่งรีบยังไงเร่งรีบคือต้องซื้อข้าวมากินบนรถ
หวังสักวัน อีหลีแต่อายตัวบ่เหลือชิ้น
ตาหักตาแพงค่ะนาสดกะมาค่ะ
เจ็บอีหลียามอายอกหัก
โอ้โหหัวใจรัวๆขอบคุณค่ะ ใครกินลูกชิ้น พูดยังไม่ได้
ทั้งที่หัวอายบ่พอแค่น้องคนนี้
เต็มปากอยู่ ปากก็แตกแล้วแหละโดนตบปากมาไม่ใช่เออ
ก็แกล้งปิดหูปิดตาทุกที
ไม่เกี่ยวกันนะ
บ่อยากเสี
<laughs> ไปปากช่องค่ะไปปากช่อง
ยใจ เกิดเป็นผู้หญิง คันบ่ฮักไผจริงบ่ได้ง่ายยอมทนฟังอายตัวใจ
ไปปากช่องเมื่อคืนไปเล่นที่นาวามา นาวาบากลับมา
อย่าตัวแลกใจ
ตีสี่
แลกกับใจ
อันนี้ก็บึ่งมาปากช่องต่อนะคะ
ที่ตัว ของอายเปิดตัวน้องยอมถอยบ่มีความหมายเลยบ่
ตาสวยจังนะเจ้าค่ะ
คน ดี ที่ยอมอายนั้น หวังสักวันสิฮักน้องอีหลีแต่อายตัวบ่เหลือชิ้น
ขอบคุณค่ะ
อย่าตัวแลกใจ
แลกกับใจ
แลกกับใจที่ตัว
ที่ตัว
ของอายเปิดตัวน้องยอมถอย
จัง ลายเต็มปากกินลูกชิ้น
ความหมาย
พักผ่อนเด้
เลยบ่
อค่ะพี่นำ
คน้ ดี
บ่เป็นอย่างอายสิเข้าใจ
ที่ยอมอายนั้น
อ่า
หวังสักวันสิฮักน้องอีหลี
อ้าว
แต่อายตัว
อะไรอ่ะทำไมอยู่ข้างๆเข้ามาดูด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ
บ่เหลือชิ้น
พี่โอ
อีหลียามอาย
ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยต้องบอกคนขับขับดีๆนะคะ <laughs> ขับไปกินไประวังโอ้ยบ่แมนบ่ดีครับเป็นคนนางซื่อๆค่ะ นางอยู่ซื่อๆคนขับหิวบอ คนขับฟาดอันมีไปแล้วถุงหนึ่ง จะร้องเพลงให้ฟัง มาเป็นแนนเลย แนนชอบร้องเพลง ฮะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงตัวเองไม่ชอบร้องชอบร้องเพลงคนอื่นเนี่ยดิ <laughs> เดี๋ยวชีก็จะถึงแม่ป้าก็ มากับป๊าป๊า เป็นห่วงขอบคุณมากนะคะ ก่อนที่หาผู้ใดเบิดใจบ่แม่นเรื่องง่าย คันได้ฮักน้องก็ฮักหลายบ่เหลือเพื่อใจ และในตอนนี้คนคนนั้นของน้องก็คืออายหักแหง หักหลายยอมอายสุอย่าง ทั้งที่หัวอายบ่พอแค่น้องคนนี้ ก็แกล้งปิดหูปิดตาทุกที บ่อยากเสียใจ เกิดเป็นผู้หญิง คันบ่ฮักไผจริงบ่ได้ง่ายยอมทนฟังอายตัวใจตลอดเวลา เสียตัวแลกใจแลกกับใจขี้ตัวจังอายเบิดโตน้องยอมถวายบ่มีความหมายเลยบ่ คนดี ที่ยอมอายนั้นหวังสักวันสิฮักน้องอีหลี แต่อายตัวบ่เหลือชิ้นดี เจ็บอีหลียามอายบอกฮัก โอ้โห ปุ่มหัวใจค้างนะคะพี่ท็อป <laughs> พรุ่งนี้พี่ท็อปเอ้ยวันไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันนี้พี่ท็อปมางานที่เซียรังสิตไหมคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆพี่ท็อปวันนี้มาหน้าสดมากจริงๆ <laughs> เสียตัวแลกใจนะคะ ฟังไปกินไปค่ะ ทั้งที่หัวอายบ่พอแค่น้องคนนี้ ก็แค่ปิดหูปิดตาทุกที บ่อยากเสียใจ เกิดเป็นผู้หญิง คันบ่ฮักไผจริงบ่ได้ง่ายยอมทนฟังอายตัวใจตลอดเวลา เสียตัวแลกใจแลกกับใจขี้ตัวจังอายเบิดโตน้องยอมถวายบ่มีความหมายเลยบ่คนดี ที่ยอมอายนั้นหวังสักวันสิฮักน้องอีหลีแต่อายตัวบ่เหลือ คนอย่างคือมาหาหักแท้โอ้ยพี่บอยขอบคุณค่ะ หัวใจรัวมากนะคะหัวใจกองโตเลยขอบคุณนะคะ ผู้ใดเขามาเบิงแน่นี่ นี่ผู้ใดเขามาเบิงแน่ รู้สึกว่าช่วงนี้สิเศร้าแท็กอีหลี พอมากขอบคุณมากค่ะ <laughs> แหกปากกันปากแตกเลยค่ะเห็นไหมคะ เจ็บอีหลียามอายบอกฮัก พี่โอสวัสดีค่ะพี่โอ ขอตัวไปทำงานก่อนนะได้ค่ะพี่พงศักดิ์ขอบคุณพี่พงศักดิ์มากนะคะ มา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 แรดตัวแม่นะคะ แรดก็มานะจ๊ะ ไม่ใช่ล่ะ หาเกิน ตอบ inbox ผมหน่อยมีงานธุระอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะว่าอ่าคาราโอเกะ คาราโอเกะที่ใส่ละ หาคาราโอเกะเอ้าพี่วิทย์โทรมา รับมันต้องเปิดบลูทูธก็ติดบลูทูธเลยดิ เดี๋ยวปฏิเสธให้เดี๋ยวแก้วโทรหาป้า กำลังกำลังมาครับ หายไปไหนมาไม่ได้หาย คิ้วสวยใช่
ครับพี่ อ๋ออยู่นี่แล้วเอออะไรนะจะถึงโชคชัยแล้วพี่ตามโชคชัย
คืออยากจะบอกว่าสภาพนี้เพิ่งจะตื่นนะคะ
ครับครับครับ ไอเพชรมัน live สดอยู่
เพิ่งจะเพิ่งจะตื่นเพิ่งจะตื่นแล้วแบบ
ครับ
คือหน้าสดมากอะรีบออกมาเลยค่ะตอนนี้ปวดตามาก
ซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร อ๋อ
เมื่อเช้านี้นอนเช้าเลย
ครับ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 
คนเดินทางมันต้องใช้ชีวิตจังสิล่ะ ไปปะ
อ่า
เก็บบอกว่าซื้ออะไร หน้าสดหรือหน้าสวยอืมปากหวานอีกแล้ว อย่าลืมฝากแชร์ให้น้ำเพชรด้วยนะ อ๋อโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม ไม่
หนูจะเปิดเพลง
เอ้ยอันนี้ไปการไฟฟ้าเหรอหรือว่า เมื่อวาน อ๋อหรือว่าวันนี้อยู่ใจถ่ายคลิปล้าง
แซ่บ
<laughs> ไม่เป็นไรวันวันไหนไป
มาเด้อกินลูกชิ้นค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปตะล้างไง
อันมันก็สิบอกว่าฟ้าวหลายคันสิจอดกินข้าวก็สิบ่ทันน่ะนะ
ไม่
แต่ปานนี้ก็ไปสายอยู่
เหรอ
กินคำใหญ่
อ๋อเออไม่เป็นไร
โอ้ยหนอหือ
บ่ายบ่ายเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาตัวโฟมมาคืนเราก่อนตัวหนึ่งแล้วสองตัวเขาจะคืนตอนที่
อุตส่าห์ฮุบบ่เด เราต้องฝึกกรามไว้ก็ต้องอ้ากว้างๆอะนะ
เอา ไอ้ตัวเนี้ยของเราไปติดตั้งเสร็จอ่ะ
ฝากสวัสดีป้าด้วยจ้าคิดฮอด
เขากันไว้ก่อน เขาเลยจะเอาเข้าไปสามตัวเขาจะมาคืนเราตัว แต่นี้แกบอกว่าถ้าจะมีอะไรเกะกะฝากรถแกไปได้ <laughs> เขา เอาไปวางทิ้งตรงไหนก่อนเออ มีอะไรจะยกไปไม่มีนะอะไร เออชิ้นใหญ่ๆใครมานะ ซี พี Lab อ๋อออกใช่ไหม เออ
ไปไหน
เป็นไงเขาพอพอใจอยู่ใช่ไหม
ไปปากช่องค่ะ
ใช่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 
มางานปากช่องต่อ มาสองวัน เก้าสิบ กลับกรุงเทพพรุ่งนี้
อ๋อใช่ใช่ เออเออต้องแคมป์มาสเปรย์ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมิ่น
แต่ว่าวันนี้น้ำเพชรไม่ได้ไปงานที่เซียรังสิตนะคะ วันนี้
เหรอ
มีงานที่เซียรังสิตนะคะ เป็นคอนเสิร์ตนะ
อ้าว
ลำไยก็มา อาร์มก็มาแล้วก็
อ่า
อ่า บอยพนมไพร เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไร กีตาร์ ต้าตจวเออ
เออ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 
คือนักร้องวันนี้นักร้องมาเยอะมากนะคะ
เออเออดีเจ้าไหนดีอาโซนิเออ
ใครอยู่แถวรังสิตก็ไปดูกันได้นะ งานเริ่มประมาณหกโมงเย็นนะคะ
อ๋อ แต่เราต้องรีบเอาเอาบัวนั่นมา
ศิลปินเยอะมาก
ต้องใส่มัน
แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเพราะเราติดงาน <laughs> เสียดาย แก้มเริ่มเหมือนลูกชิ้น
อ๋อเหรออ๋อ
ให้กินละ ไปกับไผ่ไปกับป๊าบ๊าค่ะ จ้ะ
อ๋อ รถเครื่องใช้แบตเตอรี่ อ๋อเออเออเดี๋ยวมาลอง เออเออเออ ให้เขาดอกอิงมาส่ง
หรือว่าคนอะ
เหรอ เออเออ ไปดิไป
มันสิมีหมองสุกอยู่หมองนี้
เออวันนั้นมันมีไอไอตัวเพจเพจเฟซเฟซ ไอเว็บไซต์ของจีนอีกเจ้าหนึ่งเขาส่งมาไอ้นั่นมันมีทำที่ตักเลย ไอเจ้าอีกเจ้าหนึ่ง เออเดี๋ยวมีทำที่ตักเลย ไอไอนั่นของเราอิงที่เราคุยวันใส่ใจไอไอแบบมันชัวร์ เอาส่งแล้วนะโอเคก็ เออรีบส่งไปก่อนแล้วก็ลองให้มันส่งมาเผื่อ เออเผื่อเราได้ทำไอ้เวอร์ชันต่อไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็น ที่จะรีบทำรีบไอ้แคตตาล็อก
ว่าทำไมไม่หล่อหล่อจะตาย
ใช่ใช่ใช่
แต่งตัววัยรุ่นมาก
ทำแคตตาล็อกก็คือมี turntable มีเจน
จริง แต่ด้วยยังไงอ่ะ
มีกล่องงาน user มีอะไรเงี้ยเออ สัก สามสี่แผ่นก็ได้ ได้หมดสามสี่แผ่น
ใครติดว้าวใครติดว้าว
ไอ้สองคู่อ่ะสองคู่อ่ะ
ไม่มีใจอย่าติดว้าวนะ
ไม่เอาเป็นสองคู่อ่ะ มีมีมีสองคู่ มีปกปกนอกปกในแล้วก็มีข้างในอีกคู่หนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
เออผมว่ามันจะได้ดูแบบว่าไม่ไม่นี่จนเกินไป
พอดี ลูกชิ้นหมดพอดี
อ่าอ่า
บอกไปแล้ว
อ่าอ่าโอเค
รูปสุดท้ายแฟนหล่อ กินลูกศิษย์อ่ะมันเปล่า มันเปล่าแห้ง โอเค
ต้อง
โอเค
โอเคได้
เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ก่อน แป๊บนึง โอ้ยอยากจะให้เห็นหลังรถรกมากเลย อืม อะไรอะ เอานั่น อืม มันไม่พอเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาไปก่อน
อะไรนะไม่ใช่ของปานาเนี้ย
ก่อนไป
เราเอาของของปาใช่ไหม
เออ
อิ่ม แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วโอเค งานฟรีอีกบอก ไม่ไม่วันนี้ไปงานถ่ายแบบค่ะ คนละงาน
คิดว่าตัวเองเก่งเจ๋งกว่าใครทั้งนั้น เล่ห์ลมลวงร้อยพันปั่นใจผู้ชายให้หวัง ใช้มารยาอ่อนอ่อนเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง ลวมตัวเพลอไผลไม่ทันระวังลมรักชักพาให้มารักกัน
กินไม่แบ่ง แบ่งให้จะมากินไหมล่ะ อยากจะเป็นคนดีซะงั้น อยากให้เธอนอนหนุนตัก หยุดพักหัวใจที่ฉัน เกี่ยวก้อยร้อยใจผูกพัน รักกันให้โลกอิจฉา รักตัวแม่ แต่แพ้ใจเธอ ทุ่มเทให้เธอ ปนเปลือให้เธอเรื่อยมา ไม่รู้จะดีหรือร้ายจริงใจกับฉันหรือเปล่านะ แต่ความรักมันเข้าตาไม่อยากให้รัก ตัวไหนมาแย่งจะไป ใจฉันยอมสยบ ขอจบที่เธอคนนี้เลิกสตอบอรักสักที ทำดีกับเธอด้วยใจ อยากให้เธอลืมอดีต ที่ฉันทำแล้วเอาไว้ รักตัวนี้ยอมกลับใจ จะเป็นคนดีของเธอ
คือเราร้องเบามากนะแล้วเกรงใจคนอื่นเขาจริงๆเกรงใจจริงๆนะ <laughs> นี่เกรงใจแล้วนะ เจ็บปาก ป้าเอาไวน์มาด้วยไหมเนี่ย เอาเหรอ ซื้อมาตอนไหนเนี่ย
รักตัวแม่ แต่แพ้ ใจเธอ ทุ่มเทให้เธอ ปนเปลือให้เธอเรื่อยมา ไม่รู้จะดีหรือร้ายจริงใจกับฉันหรือเปล่านะ แต่ความรักมันเข้าตาไม่อยากให้รัก ตัวไหนมา
เติม
ฮะ
เติมน้ำมัน
<laughs> วิ่งรถรถบอกให้เติมมัน ตายแล้วชีวิต อืมขับรถแต่ไม่เติมน้ำมัน ดูสิ คนแก่เป็นอย่างเงี้ยหลงหลงลืมค่ะขับรถเติมลืมเติมมันถ้าวันไหนไปจอดที่แท้งน้ำแล้วไปเติมน้ำแทนน้ำมันทำไงวะเนี่ยเออ
พี่ตวนพี่ตวนขอบคุณมากนะคะพี่ตวนออกกำลังกายให้เสียงมันแข็งแรงค่ะค่ะพี่แจ็ค
เออ พี่ธนาทิพย์สวัสดีค่ะ ใครขับให้เนาะป๊าป๊าขับค่ะ ว่ายน้ำบ่อย ขยายปอด เอา ผิดเพลง พี่ใส่ล่ะ หาเกิน ไม่ได้เล่นแอปว่าหรอไม่ได้เข้าเลยค่ะพี่ตวน เอ้า อะไรแหวะ มันคนละเพลง <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะเฮฮากันมากเลยนะคะ ไปค่ะ ยาวค่ะ ไม่ได้เล่นแอปแล้วใช่ใช่ใช่
สาวผู้เพอ มาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรม แดนกระจาย บ่ต้องอายฝ้าวออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องยานเมียสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา น้ำเพชรมา ให้ฟ้าเอามวน
งานพี่ติดตามทางนี้ ค่ะพี่ตวน ไปค่ะ จะจะสนุกไปไหนเนี่ย คือเราสนุกมากแต่คนข้างๆนั่งนิ่งมากอ่ะเออ
สาวผู้เพอออกมาเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ ผ่านมาหลายปีบ่มีอะไรปณิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยเคยเหงาเคยลุกลุกขึ้นมาปวนผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน
เอายาวค่ะ น่ะ เอายาว
ขอเสียงหน่อยเร็ว เออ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  ผู้สาวพวกเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำแล้วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่ นินทาโลกภัยเขามีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆเมื่อให้ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป๊กจังคอยออกอาการซุมผัวเผลอนำกันมาเด้อ
มาพี่ค่ะ เก่งรอบด้าน เอ้า เอ้า อาป้าเข้ามาดู อันทายมันมาขึ้นแจ้งเตือน โอ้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  น้ำเพชรสามารถเต้นได้ทุกที่นะคะ
พวกเธอก็เสียงหน่อยเร็ว เออ บ่แม่นเล่นเพิ่นไร บ่ได้แลกเหลวทำแล้วอย่างใดแต่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาโลกภัยเขามีสุขใจ สักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อให้ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยอดก่อนจากเป็กจังคอยออกอาการสุมผัวเพอนำกันมาเด้อมา มวนชมรมผัวเพอนำกันมาเด้อมา มวน
โอ้ โย เสียงพ่อจ้าขอบคุณค่ะแจกของขวัญไม่ได้อยู่ในแอปห้าห้า
พี่พี่ต่วนแจกของขวัญไม่ได้แจกอะไรดี live สดแจกของขวัญไม่ได้ พี่ต่วนเอาเพลงอะไร
อ่าน้ำเพชรไม่ได้เข้าทูทูนะแต่ว่าน่าจะ
น่าจะย้ายไปแอปอื่นแต่ว่าไม่รู้เดือนไหนดูก่อน ช่วงนี้ยังยังยังไม่แบบ ยังไม่ได้เนี่ย แจกหัวใจก็ได้ขอหัวใจรัวๆก็ดีใจแล้วจริง
อ่ะอ่ะอ่ะเอายังยัง
บอกด้วยตา
เดี๋ยวตามจ้า หาที่ตั้งโทรศัพท์
โอ้ย อ้า คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวนะพวกเผา หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี จะหลับจะนอนมันก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจี๊ดจ๊าดเหลือทีคันหูทุกทีคนลุกคนฉันโอ้ย โอ้ยโอ้ยคันคันหูมากเลย เอาสำลีโอ้ยรถตกหลุม คนลุกทุกที หา หาที่ตั้งโทรศัพท์ไม่มี จะยกให้ ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หูก็เริ่มมีอาการตึงๆอ่ะ โอ้ย คาตันบัสพนะเบิง เบิงแน่ คาตันบัสมันอันน้อยเกินไปเนาะ อีหลีปะพ่อดอกซ้ำแน่ ว้าช่างเพชรไปได้เอาไปเอาขึ้นไปไปดิ รักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้สิบที ก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักหนึ่งร้อยทีให้ยาเขาดีหูคงหายคัน พี่ตวนหัวเราะ คาตันบาทหนึ่งห่อก็ไม่พอนะคะสำหรับหนู ให้ยาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยเกาอยู่อย่างเนี้ย ตอนเด็กๆไม่เคยจะคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หูก็เริ่มมีอาการอีเขอ เขีย ญี่ปุ่นก็มานะคะ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักห้าสิบทีให้ยาเขาดี คงหายคัน สวัสดีมีค่ะ จบแล้วจบแล้วนะคะเริ่มจะเข้ามาในหุบเขาเริ่มจะไม่มีสัญญาณแล้วตอนนี้ หรือเปล่าเออมีอยู่ยังมีอยู่ คิดถึงอ่ะไม่ไม่มา on ที่แอปเลยใช่ไม่ได้มา on ที่แอปเลย
เพลงเพลง
ฮะ เพลงอ้าวสรุปแล้วคนข้างๆคืออยากจะฟังเพลงใช่ไหม อะไรอ่ะ เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวกันนะ
เพลงอาร์เพลงอาร์
ฮะ
เพลงอาร์
เพลงอาร์มอะไรเพลงอาร์มก็ผู้สาวเก่าไง อาร์มเมื่อคืนก็ไปกับน้องอาร์มมาไปร้องเพลงกับน้องอาร์มมา ผู้สาวเก่า ผู้สาวเก่า ผู้สาวคาหลอกอะไร cover เพชรใครวะผู้สาว มันมีผู้สาวคาหลอก cover เพชรด้วยเมื่อกี้ ไปไหนเนี่ย มาปากช่องไงนี่กำลังจะขึ้นข่าวแล้วแหละ อ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ มาอ่ะอ่ะ เฮ้เฮ้ จบด้วยเพลงนี้นะจ๊ะ เราก็จะไม่สนใจใครคนรอบข้างนะคะ เขาแม่นผู้สาวขาลอ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านว่าเคยมีข้อสอบสิออกมันได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบานใด เพียงสิจอบแนมซ้อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแค่